โอเคก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
Bullet Angel.
โอเคนะครับ เราก็จะมาเล่นด่าน มัมมี่นะครับผม ย้อนรอยวัยเด็ก เกมนี้ก็จะคล้ายๆเกมในคอมนะครับ คือเกม Xshot นะครับ โอเค มันก็จะมีด่านโค้ดด่านอะไรเหมือนกันนะครับ เหมือนเราย้อนรอยนะครับผมเป็นเด็กร้านเกมนะครับ เรามาเริ่มเล่นเลยนะครับผม ดูระบบภายในเกมด้วยนะครับ ว่าเขาทำออกมาดีหรือเปล่า ผมเคยเล่นแล้วนะครับ 2-3 ครั้งก็หนุกอยู่นะครับผม มาผมก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับผม เริ่มเลย โอเค โอเคนะครับ รอดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่ง มาเราได้เป็นมัมมี่นะครับ เราเป็นมัมมี่ร่างอ้วนแล้วกันนะครับ อยู่ไหนกันเอ่ยอ้าว เราเข้ามากลางคันตัวนี้ อยู่ไหน อยู่ไหน ถือว่า แบบนี้เหมือนในคอมเลยนะครับ เนี่ย ทุกคนจำได้ไหมครับ เอ้า ขึ้นไปได้ไงเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาได้นะครับ เหมือนในคอมทุกอย่างนะครับ อุ้ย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  เต้นได้เหมือนในคอมเลยนะครับ ดูท่าเต้นครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งกวน <laughs> กราฟิกก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ เราจะขึ้นไป ยังไงนี่ เราชนะแล้วครับ
พี่เล่นอะไรอ่ะ
ปิดไว้ก่อนเลย จะมาโฆษณาอะไรตอนนี้ ไป เราขึ้นไปอยู่กับเพื่อนๆดีกว่า ขึ้นยังไงอะ ขึ้นด้วย จะไปด้วย เขาไปด้วย ว้ายตก เฮ้ย เสบียงมาถึงแล้ว มัมมี่อยู่ไหนกันเอ่ย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน มัมมี่มีแค่2ตัวนะครับนั้นเรา ลงไปเอาเสบียงดีไหมเฮ้ยมาแล้ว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  ก็ ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนที่เล่นเหมือนเราเล่นอยู่ในคอมนะครับแค่เปลี่ยนมาเป็นในโทรศัพท์นะครับผม กราฟิกอะไรก็คล้ายๆกันเลยนะ ฮึบ เข้าหัวเข้าหัวเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเฮ้ยเพื่อน เพื่อนขึ้นมาแล้วเพื่อน เพื่อนมันขึ้นมา เพื่อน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  สวยสวยสวย เฮ้ยสวยแล้วจะขึ้นมาไหมเนี่ย กระสุนก็มี30นัดเฮ้ยเฮ้ย มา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 เพื่อนมา เพื่อนมาเพื่อนมาช่วยยิงหน่อย สวยสวยเฮ้ยมันไม่สนใจเรา เฮ้ย มันเฮ้ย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  ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย มาดิก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ เฮ้ยเฮ้ย คืนสยอง เอื้อ สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดนะครับ <laughs> โอ้ มา เราไปหาที่บักดีกว่า ที่บัก ขึ้นตรงนี้ได้เหมือนเดิมไหมนะ แต่ก่อนผมขึ้นตรงนี้แหละครับ โคตรหนุกอะ ขึ้นไม่ได้แล้ว ขึ้นไม่ได้แล้วครับ ตอนนั้น PC ตอนนั้นผมเล่นอยู่เล่นบนคอมอะมันขึ้นได้อะ ผมชอบบั๊กตรงนั้นแหละ นี่ตรงนี้ก็บั๊กได้นะตอนนั้นอะ ได้ จะขึ้นได้ไหมนะ ขอลองก่อน ไม่ได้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  แต่ก่อนขึ้นได้นะครับไม่ผมหมายถึงในคอมนะครับ ไอช็อตนะครับ เฮ้ยเสบียง ว้าว ได้ปืนใหม่ครับเพื่อนๆ เฮ้ยมันไม่เห็นเรา โอ้ขึ้นไม่ได้จริงๆด้วยครับผม เขาน่าจะแก้หมดแล้วมั้งครับ ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า ชั่ว ปืนนี้ดีกว่ากระสุนเยอะกว่า เพื่อนเดี๋ยวเราช่วย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนมา สวย เป็นกระสุนเป็นแม็กก่อน เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว สวยราคาได้แล้วครับตัวหนึ่ง ปืนนี้มันแรงจริงๆ เอาเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน มาไล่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  มาไล่มาไล่มาไล่เย้ยยา เฮ้ยมันเอาเราไม่ลงมันเอาเราไม่ลงมันเอาเรามันเอาเราลงแล้ว <laughs> เฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย โอ้โห ว่าหมุดนี้สนุกมากเลยนะครับผม ย้อนรอย สมัยเด็กร้านเกมนะครับ <laughs> รอร้านเกมเปิดไปเกาะเบาะ เพื่อน ไปไหนเราไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูว่าแล้ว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 ว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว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  ว่าแล้วกูว่าแล้วไปละ ไปละ ไปละไม่อยู่แล้ว ว่าแล้วทำไมวิ่งตามเวอร์ อย่ามา เราขอร้องเราขอเล่น ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ไปละ ถือว่ามัมมี่ตายง่ายนะครับผม ยิงแค่2แม็ก เฮ้ย ตกใจ ยิงแค่2แม็ก ยิง2แม็กหรือ3แม็กนะจำไม่ได้ เพื่อน เราไปเอาปืนก่อน ไปเอากระสุนดีกว่า ดีงาม เฮ้ย มาอีกแล้ว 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 ตัวนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วจ้า วิชาจุก มันมาอีกแล้ว ลุมยิงมันเพื่อน ลุมยิงมัน เพื่อน โอ้โห สวยละ สวยละ เพื่อน เฮ้ย มาแล้ว เพื่อนยิงมัน เพื่อน สวย สวยงามเพื่อนสวย ไปเอาปืนก่อน โอ้ อ้าว ไหนวะ มัมมี่เป็นไหนหมด ถือว่ามัมมี่ตายง่ายนะครับผม ตายค่อนข้างง่ายเลย ไม่เหมือนใน PC นะครับ ตายยากมาก นี่ตัวนี้ เดี๋ยวผมสอยนี่ เฮ้ย มาแล้ว ไอ้บอสใหญ่มา สวยเพื่อน ดีมากเพื่อน เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วเพื่อน สวย เฮ้ย ตัวเล็กมา เพื่อนช่วยยิงหน่อยเพื่อน สวยเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า เรารอดเว้ย แนะนำนะครับ โหลดเพื่อนๆโหลดมานะครับผม สนุกมากครับ มาเราย้อนรอยเลยครับ แค่มาเล่นในโทรศัพท์เฉยๆ ด่านโกสก็มีนะครับ ย้อนรอยกัน มันคล้ายๆ X-Shot นะ หรือว่ามันเป็นเกมเดียวกันผมก็ไม่รู้นะครับ ด่านก็เหมือนกันทุกอย่างเลย เนี่ย โอ้ นึกว่าขึ้นได้ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ตัวเล็ก ไอตัวเล็ก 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 ไอตัวเล็กกระโดดสูง เฮ้ย ไอตัวใหญ่ก็มา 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 ตายหนึ่ง พึ่ง อย่าพึ่ง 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 เอื้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ได้เป็นมัมมี่แล้ว ไปไหนกันหมด หรือจะอยู่ในท่อกันนะ ผมว่าอยู่ในท่อนี่แหละ ใช่ไหม โอ้โห โคตรเยอะ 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 เฮ้ย ใจเย็นดิ เราเอาในนี้ก่อน เยอะเกิน ตาย ตาย โจะ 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 เอาเพื่อนเข้าไป เพื่อนเข้าไป เราดันหลังตาม เพื่อนสวย นิดเดียว นิดเดียว ไอตัวนี้มันปะอะไรนะ มัน อ๋อ ได้ เพื่อนดันไป เดี๋ยวเราตาม ไม่ถึง เดี๋ยวกระสุนเขาก็หมดละ ไม่น่าทันว่ะ ว่ะ โอเคครับผม ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมมาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผม ว่าในระบบนี้ เอ้ยไม่ใช่ ในอะไรนะ ในโหมดนี้ก็สนุกนะครับผม แนะนำโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกด่านอื่นนะครับ